สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมาส่องนะครับสปอยอัปเดตที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้ ครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อหาในการอัปเดตอ่าคร่าวๆนะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยได้ปล่อยมานะครับผมก็จะมีหัวข้อหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณสี่เรื่องด้วยกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยหัวข้อแรกเลยนะครับก็คือ ขยายให้เลื่อน Ranger นะครับได้ถึงขั้นที่สิบนะครับผมก็คือจะปลดล็อกการเลื่อนขั้นของ Ranger นะครับจนถึงขั้นที่สิบเลยแล้วก็จะสามารถอัพเลเวลของ Ranger นะครับจนถึงเลเวลสามร้อยได้เลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงอัปเกรดทักษะแล้วก็เพิ่มผลลัพธ์ถือครองด้วยแต่ว่านี่ครับตัวหนังสือสีแดงนะครับมันจะมีบอกว่า Ranger ที่มีรายชื่อด้านล่างนี้นะครับจะมีเลเวลสูงสุดก็คือแค่สองร้อยนะครับต่อให้แม้ว่าจะเป็นขั้นสิบก็ตามนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรายชื่อที่อ่าไม่ได้ไปต่อนะครับน่าจะหมายถึงว่าเลื่อนขั้นสิบได้แต่ว่าเลเวลเนี่ยจะตันอยู่แค่สองร้อยเท่านั้นนะครับจะไม่สามารถขึ้นไปถึงสามร้อยได้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับทำไมถึงจำกัดแค่เวลสองร้อยแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะขยายเลเวลอ่า Ranger บางส่วนนะไปถึงเลเวลสามร้อยได้นะครับเมื่อมีการอัปเดตในอนาคตอันนี้เป็นตัวหนังสือสีแดงนะผมเลยคิดว่าในอนาคตอาจจะมีแต่ว่าอัปเดตหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเวอร์ชันเหมือนกับทดลองก่อนว่าเลื่อนขั้นสิบเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วพอในอนาคตเนี่ยตัวพวกนี้นะครับที่เคยได้เลเวลสองร้อยเนี่ยก็อาจจะมีการปลด limit เลเวลเพิ่มเป็นสามร้อยนะครับในอนาคตก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผมเนี่ยครับก็จะมีตัวอย่างอ่าโคลาโบจากเจ็ดบาทนะครับแล้วก็รวมไปถึงแฝดห้านะครับผมแล้วก็ตัว meta ต่างๆครับ Blue Shadow ครับอ่าเลต้าครับผมแล้วก็เลต้าซัมเมอร์ก็โดนเหมือนกันแล้วก็เซลลี่ไอศครีมนะครับก็จะเป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะแล้วก็ตัวโคลาโบนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดในการเลื่อนขั้นนะครับตั้งแต่ขั้นหกเป็นต้นไปนะครับซึ่งตัวที่เข้ามาอ่าก่อนวันที่ยี่สิบเก้านะครับหรือว่าเป็นตัวเวอร์ชันเก่านะผมขอเรียกว่า Ranger แบบ gen เก่าแล้วกันนะตัวที่เป็น gen เก่านะครับเนี่ยจะไม่มีผลลัพธ์ถือครองนะครับหลังจากเลเวลสองร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันตันแค่สองร้อยเนาะมันไม่สามารถเลื่อนไปถึงสามร้อยได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงไม่มีการอัปเกรดทักษะตามการเลื่อนขั้นนะครับคือปกติเนี่ยเวลาที่เราเลื่อนขั้นนะครับอย่างขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับไอทักษะพวกนี้นะครับ skill ของ Ranger เนี่ยมันจะมีการอัปเกรด damage เพิ่มขึ้นแต่ถ้าว่านะครับในอัปเดตหน้าเนี่ยตัวที่อ่าไม่ได้รับการอัปเดตหรือว่าเป็นตัวที่เป็น gen เก่านะครับก็จะไม่ได้ในเรื่องของการอัพเลเวลทักษะนะครับผมก็คือ damage เท่าไหนก็คือเท่านั้นเลยนะครับแต่ว่าก็จะเลื่อนขั้นได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มผลลัพธ์ถือครองตามการเลื่อนขั้นตั้งแต่ขั้นที่หกขึ้นไปก็คือตัว gen เก่าเนี่ยไม่มีทั้งผลลัพธ์ถือครองเลเวลครับไม่มีการอัปเกรดทักษะแต่ว่าจะได้ในเรื่องของผลลัพธ์การถือครองอ่าขั้นของ Ranger นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น Ranger นะครับ gen ใหม่อ่ะผมขอเรียกว่า gen ใหม่แล้วกัน gen ใหม่นะครับที่เข้ามาหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็จะมีในเรื่องของผลลัพธ์ถือครองครับตั้งแต่เลเวลสองร้อยหนึ่งขึ้นไป เพราะว่าตัว gen ใหม่เนี่ยจะอัพเลเวลได้ถึง สามร้อย นะครับผมหรือว่าตัวที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อด้านบนนะครับแล้วก็รวมไปถึงการอัปเกรดทักษะเนี่ยก็จะตามการเลื่อนขั้น หก ขึ้นไปด้วยนะครับยิ่งเลื่อนขั้นเยอะเนี่ย skill ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มผลลัพธ์ถือครองนะครับก็จะเหมือนตัว gen เก่าเลย status เพิ่มเติมนะครับแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มเติมนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ประเภทเนาะเพราะว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันจะได้ status ที่แตกต่างกันไปนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นตารางนะครับในการใช้ Ranger เพื่อเลื่อนขั้นถึงขั้นสิบนะครับก็คือแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยว่าขั้นหนึ่งนะครับใช้กี่ตัวขั้นสองขั้นสามนะครับใช้กี่ตัวซึ่งมันจะเยอะช่วงขั้นที่แปดนะครับแปด เก้า สิบเนี่ยมันจะเยอะกว่าขั้นขั้นอื่นๆนะครับสำหรับระดับสีทองเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยมันเป็นระดับที่เราเนี่ยไม่ค่อยสนใจกันอยู่แล้วนะครับผมเราก็จะพูดถึงแค่ระดับ เอ ก็พอนะครับ ครับก็ดูได้นะสำหรับใครที่ดูไม่ทันหรือว่าอยากจะไปแคปมาเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเกมได้นะครับมันก็จะมีตารางมีอะไรให้ก็เบ็ดเสร็จเนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่นะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สี่ หก แปด สิบประมาณโหเยอะอยู่นะ ประมาณเกือบยี่สิบตัวได้นะครับผมแต่ว่าเลื่อนขั้นง่ายขึ้นเลื่อนขั้นง่ายขึ้นแต่ว่าใช้เยอะนะครับก็ลองคำนวณดูครับผม แล้วก็ปรับลดเงื่อนไขการเลื่อนขั้นนะครับตั้งแต่ขั้นที่สามถึงขั้นที่ห้านะครับของ Ranger ระดับ เอส เอส นะครับผมก็นี่ครับรายละเอียดก็ตามนี้เลยก็คือน่าจะเหมือนข้างบนครับก็คือใช้สองตัวหมดเลยนะครับจนกว่าจะถึงขั้นที่แปดนะครับ นี่ครับก็ลดระดับ แล้วก็จะมีการคืน Ranger นะครับผมตามจำนวนส่วนต่างเนี่ยกลับไปนะครับตามที่มันเกินมาเนาะสมมติว่าขั้นที่ห้าเนี่ยอ่ะสมมติว่าเราทำขั้นห้าแล้วเต็มแล้วเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันใช้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตัวแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันใช้แค่ประมาณสิบตัวเท่านั้นครับก็ถึงขั้นขั้นขั้นห้าแล้วไอ้ส่วนต่างนะครับที่เป็น Ranger เนี่ยหกถึงเจ็ดตัวเนี่ยก็จะทำการคืนนะครับแต่ว่าตัวอันนี้ผมไม่ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าจะคืนเป็น Ranger เลยหรือว่าจะคืนเป็น Ranger Soul นะครับอันนี้ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมจริงๆนะอยากให้มันคืนเป็น Soul เนาะเพราะว่ามันง่ายต่อการแบบว่าบริหารแล้วก็อัปเกรดนะครับแต่ว่าถ้าคืนเป็นตัวอะไรเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็จะมีชิ้นส่วนของตัวเดิมนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนขั้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับต่อมาหัวข้อที่สองก็คือเพิ่มอีเวนต์ buff Ranger นะครับผมอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นการ buff Ranger พิเศษนะครับเฉพาะช่วงก็คือเวลาที่มันขึ้นหน้าต่างอีเวนต์แบบนี้ครับเราจะสามารถ จัด Ranger นะครับตามที่มันมีการ buff เนี่ยแล้วก็ยัดลงทีมได้นะครับซึ่งอันนี้นะครับน่าจะ ใช้ได้ในโหมด stage เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ในสนามประลองแล้วก็สนามประลอง Ranger ได้นะครับหกตัวนะครับผม ก็ต้องลองดูครับ แล้วก็มีแอบ spoil Ranger นะครับนี่ครับถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยมันจะมีอ่าเป็นเจสสิก้ามืดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจก็คือธาตุไม้เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็คือเป็นบาวแสงนั่นเอง แต่ว่าหนึ่งกับสองเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเจสสิก้ามืดเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมี spoil สักหน่อยนะแบบว่าทำโพสทำอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเข้ามาเงียบๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันเนาะ แล้วก็หัวที่สามนะครับก็คือเพิ่ม stage นะครับจาก สามพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับจนถึง สี่พัน นะครับก็คือเพิ่มอีก ห้าร้อย stage เนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปั่น stage ก็พยายามนะครับเล่นทุกวันเล่นเรื่อยๆครับผม ก็ถ้าสำหรับใครที่อ่าอยากจะได้ทีมหรือว่าอยากจะได้อ่าเทคนิคในการลง stage หรือว่าอะไรครับก็ไปดูไลฟ์สดผมได้นะครับ มันจะมีช่วงที่ผมเนี่ยจัดทีมนะครับตาม pro player ก็คือมี pro player เนี่ยเข้ามาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการจัดทีมแล้วก็จัดทักษะอะไรพวกนี้ครับ ก็ดัน stage ได้เยอะมากเลยครับ ก็ลองไปย้อนกันดูได้นะครับผมมีนะ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือแก้ไขปัญหานะครับที่ตรวจสอบพบเกี่ยวกับสถานะโต้กลับนะครับไอสถานะโต้กลับเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Blue Shadow นะครับ เพราะว่า Blue Shadow เนี่ยจะมีตัวเดียวนะครับที่เป็นสถานะโต้กลับนะครับ ก็น่าจะเป็นบั๊กนะครับที่อ่าไอสถานะโต้กลับเนี่ยทำความเสียหายต่อบอสมากเกินไปนะครับบอสกิลนะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน อ่าแรงแค่ไหนนะครับ อ๋อเป็นบอสทุกตัวเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ก็ต้องลองดูตอนนี้มันยังบั๊กอยู่บั๊กถึงวันที่ สิบเก้า เลยครับ ตอนนี้ยังไม่แก้นะ ใครที่แบบมี Blue Shadow อยากเอาไปลองก็สามารถลองได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับอัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับตอนอัปเดต สวัสดีครับ